แชร์ประสบการณ์หลอนนะครับ ภาพจำยังชัดเจนนะครับ เล่ากี่ครั้งก็เหมือนเดิมนะครับ ประสบการณ์นี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่พบเจอมากับตัวนะครับ และเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ผมนั้นต้องนอนปิดหน้าต่างทุกคืนนะครับผมภาพจำมันชัดเจนแจ่มแจ้งแจ๋ววับเลยนะครับผม ก็ย้อนกลับไปเมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้วผม ได้ไปนอนเฝ้าบ่อกับพ่อกับแม่นะครับผม บ่อในที่คือบ่อกุ้งแหละ ซึ่งไปมันจะมีแบบคล้ายๆบ้านหลังเล็กๆอยู่ใช่ไหมอ่าแล้วเนี่ยตอนนั้นตอนคืนแล้วนะประมาณห้าทุ่ม แต่เราก็แบบอยากดูหนังไงมาดูหนังกับพ่อข้างนอก ตอนนั้นมีหนังเรื่องหนึ่งไม่ช่องเจ็ดก็ช่องสามเนี่ยดังมาก แต่เราก็จะดูใช่ไหมผมก็ดูอยู่นอกบ้านนี่แหละเพราะมันอยู่ตรงระเบียงมันไม่ได้อยู่ในบ้านนะสำหรับโทรทัศน์ สักพักหนึ่งพ่อผมก็สะกิดแล้ว เวฟนอนได้แล้ว ผมก็ อะไรพ่อดูหนังพรุ่งนี้ไม่มีโรงเรียนเฮ้ยไม่ได้ไปโรงเรียนอะไรพวกเนี้ย เออสะกิดเขาก็สะกิดอีก เวฟนอนได้แล้ว อะไรพ่อ ก็บอกพรุ่งนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนคนจะดูหนังนะเขาติดหนัง อันนี้ สักพักรอบที่สามเขาสะกิดแล้ว เวฟ รอบนี้ผมหันไปอะไรพ่อ เขาไม่ได้พูดอะไรนะรอบนี้พ่อผมไม่พูดอะไรพ่อผม ผมก็อะไร คาตา จะจะเดี๋ยวลองนึกภาพตามนะครับอะไรก็ไม่รู้ครับลอยอยู่ประมาณต้นตานะลอยขึ้นลอยลงลอยขึ้นลอยลงลักษณะมันจะเป็นประมาณนี้ นึกภาพตามนะครับกลมๆสีแดงแล้วก็มีอีกข้างล่างกลมๆสีแดงแล้วมีอีกข้างล่างและมีตรงกลางเป็นสีเขียวกระพริบ ปิ๊บ ปิ๊บไม่มีเสียงหรอกนะอันนี้ผมทำเสียงเอง กระพริบตึกตึกตึกสีแดงมันจะอยู่ตลอดนะแต่มีสีเขียวสีเขียวกระพริบแล้วลอยขึ้นลอยลง ความสูงระดับต้นตาคุณคิดว่ามันคืออะไร ตอนนั้นแบบในหัวมีอย่างเดียวที่เข้ามา อู ใช่ ใช่แน่ๆตอนนั้นคือแบบ เอาแล้วโดนเล่นแล้วหรือเปล่าอะไรแบบนี้ไง ไอเราก็ ใจดีสู้เสือเลย เราก็นั่งมองเราก็ไม่ใช่หรอกมั้ง โดนหรือเปล่าโคมไฟโคมลอยหรือเปล่าอะไรแบบนี้ อ่าก็ช่วงนั้นน่าจะไม่วันเข้าพรรษาก็ออกพรรษานะช่วงนั้น โอ้โหแต่แบบคิดไปคิดมาเราคิด โดนหรือเปล่าแต่โดนเหี้ยลอยไปนั้นแม่งลอยขึ้นลอยลงโคมไฟหรือเปล่าโคมไฟมันมีสีแดงกระพริบหรอวะ เออนั่นแหละแล้วผมไม่ได้เห็นแค่คนเดียวด้วยไม่ใช่ผมกับพ่อที่เห็นคนเดียวยังมีคนอื่นเห็นอีกแล้วอยู่สักพักใช่ไหม ผมก็พยายามมองอยู่ก็แหละได้ลักษณะนั้นมาที่เป็นกลมๆอยากอยากคล้ายๆไส้ข้างล่างแล้วมีอะไรกลมๆอยู่ข้างบนก้อนนะแล้วก็อยากแล้วมีสีเขียวพริบปึ๊กปึ๊กปึ๊ก โอ้โหแม่งจำยังชัดเจน นะครับสักพักหนึ่งมันหายปุ๊บแบบหายไปเลยอ่ะ ไปคุณคุณจะอยู่ไหมล่ะ เออไม่ดูก็ได้หนังอะเข้าบ้านปิดหน้าต่างนอนอ่ะเมื่อก่อนนี่คือจะเปิดหน้าต่างแล้วรับลมเนี่ยเจอนั้นไปปิดนอนเลยแล้วตอนนั้นอ่ะ ต่อให้ปวดเยี่ยวปวดแค่ไหนอ่ะผมก็ไม่ออกจากห้อง เป็นออกไหมล่ะเจอขนาดนั้นออกไหมล่ะ นอนอยู่บนห้องอ่ะ จะเยี่ยวจะขี้ก็ อันไว้ก่อนพรุ่งนี้เช้าโอ้โหสุดตีนนะครับผม ตอนนั้นมาผมก็ระแวงอ่ะ เออระแวงเลยไม่ไม่กล้าเปิด หน้าต่างนอนเลย ยิ่งโดยเฉพาะแบบในพื้นที่ชนบทด้วย อืม แต่นี้ตอนนั้นน่ะพอโตมาก็เริ่มจะไอ้นี่ได้ขึ้นแล้ว ก็ถามว่านอนกลางแจ้งได้ไหมก็ได้ ตรงนี้ทุกวันนี้ได้แต่ตรงนั้นหลอน คือแบบโหเด็กอะแล้วแม่งไปเจอหาเหี่ยวอะไร ช่วงนั้นกระแสแบบ ผีกำลังมาด้วยโหสุดจัดสุดจริงอะเจอคนนั้น ก็มาพูดคุยหลังนะครับคุณคิดว่ามันคืออะไรลองถ้ามันเป็นโดรนใช่ไหมมันก็คงไม่ลอยแปลกๆขนาดนั้นหรอกมั้งแต่นี่นั้นผมเชื่อประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เผื่อมีคนแกล้งถ้าถ้ารู้นะมีใครแกล้งนะใครเอาโดรนไปลอยแถว บ่อกุ้งหรือว่าแถวนั้นนะที่ผมอยู่อ่ะผมจะ ตบโป๊ะให้เพราะมันเหมือนมีข่าวอยู่นะครับว่าไม่ไม่ใช่ข่าวหรอกเอาจริงผมก็รู้ไปว่าแถวนั้นอ่ะไอแถวที่ผมเห็นอ่ะเหมือนมีใครเอาพวกซากหมูซากไก่มาทิ้งไว้เยอะๆครับอ่าแล้วมันเป็นพื้นที่แบบโล่งๆแล้วก็มีต้นตาลบ้างอะไรบ้างอะไรอยู่ที่นี่อยู่แหละ แต่มันอาจจะไม่ได้ใกล้กับบ่อผมมากแต่ก็เห็นนะ ก็คิดได้เห็นยังไงครับใครมีประสบการณ์หลอนก็ลองมาเล่าแฟนฟังนะครับผมก็ เล่าเป็นประสบการณ์ก็อย่าไปคิดอะไรมากนะครับมันผ่านมานานแล้ว แต่ก็ไม่เอานะครับไม่ไม่ต้องโผล่มาให้เห็นอีกแล้วนะแค่นี้พอแล้วแล้วก็ถ้าถึงสิบไลค์เดี๋ยวลดน้ำหนักโชว์นะแค่นั้นแหละยังไม่ได้คิดอะไรมาก